สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 22 กันยายน คศ 2023 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้ณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง 24U ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยราวัยมวยไทยอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับวันนี้เจอกับทางด้านโล่ทองกวยในเมืองยิมหรือวุฒิเมืองเลยนะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซ้อมที่ค่ายมวยกวยในเมืองยิมที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 116 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 117.6 ลดไป 1.6 นะครับส่วนทางด้านโล่ทองกวยในเมืองยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 116.4 ลดไป 0.4 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านโล่ทองกวยในเมืองยิมนะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งแทงเข่าต่อยหมัดวงในดีไล่แขนเก่งแล้วก็เป็นมวยชั้นเชิงดีเหลี่ยมชกดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโล่ทองกวยในเมืองยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านโล่ทองกวยในเมืองยิมนะครับก็ไปแพ้คะแนนเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็มาชนะน็อกทางด้านล้านก้าเกียรติชัยยุทธในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านโล่ทองกวยในเมืองยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับเป็นมวยซ้ายเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็มีศอกเสริมบูดุดันไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับก็แพ้คะแนนลูกกอกเพชรพอหลักบุญเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรพิชัยมีณโยธินเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านโล่ทองกวยในเมืองยิมนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 ในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอุบลสบางครุหรือเสือแคลิบอยหรือแดนพิชิตสกสุไหงยิมนะครับเป็นนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับเป็นลูกชายของเสือน้อยแคลิบอยนะครับคนเมืองอุบลนี่แหละครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสบางคุย่านพระประแดงนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทยหรือโอสันป่าเลียงนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดลำปางซ้อมที่ค่ายมวยทอเมืองเถินลำปางนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด128 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรอุบลสบางคุนะครับชั่งน้ำหนักได้ 128.1 ลดไป 0.1 นะครับส่วนทางด้านเทวดาเล็กทอเมืองเถินเมืองไทยนะครับก็มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 127.7 ขาดไป 0.3 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับมวยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับมาฟาดปากกันในวันนี้ที่เวทีมวยรังสิตนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเทวดาเล็กทองเมืองเถินมวยไทยนะครับก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ วงในได้ไล่แขนเก่งมีศอกฉลาดหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดฟอร์มห้าวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของเขาบ้างครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับก็ไปชนะคะแนนรถถังโรงเรียนกีฬาลำปางเมื่อที่ 20 มกราคม 266 ที่จังหวัดลำปางแล้วก็มาชนะคะแนนสุรชัยโรงเรียนกีฬาหนองบัวพิทยาคารเมื่อที่ 20 มิถุนายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนไคสุเกะสิทธิ์เจริญทรัพย์นักชกญี่ปุ่นเมื่อ 18 สิงหาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอุบลสบางครุกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรอุบลสบางครุนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่าบู๊ดุดันอาวุธหนักอาวุธแรงครับได้ลุ้นได้นับตลอดครับแล้วก็เป็นมวยฝีมือดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรอุบลสบางครุนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอุบลสบางครุนะครับ ก็ไป ชนะคะแนนฮัมเมอร์ฮอสเวนวีนัมมวยไทยเมื่อ 15 มิถุนายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้นอกให้ทางด้านปอเช่นุ่มนิ่มมวย TN มวยไทยในยกที่ 3 นะครับเมื่อที่ 22 สิงหาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอุบลสบางครุนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ซึ่งเป็น คู่ที่ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรอุบลสบางครุนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมหรือดาบเลศปสหรือสตาร์บ้านเนชั่นนะครับนักชกจากกรุงเทพพระมหานครนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยไกรศิลภพที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีหรือเด่นผาด่างปางกูยิมหรือเด่นผาด่างพอหลักบุญนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด111 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 111.5 ลดไป 0.5 นะครับส่วนทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับชั่งน้ำหนักได้ 111.8 ลดไป 0.8 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับก็เป็นมวยขวาเปิดเกมขวาคอล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับก็ไปแพ้คะแนนสิงห์อีสานออุดอุดรเมื่อที่25 กรกฎาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีฝีมือจัดจ้านเตะซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงและก็เป็นมวยที่ฉลาดหลักเหลี่ยมเข้าเร็วออกไว ครับเป็นมวยที่ออกอาวุธได้ ชัดเจนรวดเร็วนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับก็ชนะคะแนนเพชรพนัสนรุวัฒน์ยิมเมื่อวันที่2มีนาคม216ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนแรมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์เมื่อวันที่30มิถุนายน266ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไป5ดาวครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในรายการนะครับเป็นการรีแมตช์ไฟต์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากเจอกันมา3 ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาแล้วก็มีเสมอ1ครั้งวันนี้เป็นครั้งที่ 4 ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปาจีนหรือพอหลักบุญหรือออสตึกแดงหรือสจรุวันนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยสจรุวันอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่กับเสียแชมป์สจรุวันวันนี้เจอคู่ปรับเก่าแก้วกังวานวุฒิวีเคเขาใหญ่หรือพริ้ววายโยหรือไก่ย่าง5ดาวนักชกจากอำเภอปากช่องโคราชครับซ้อมที่ค่ายมวยศิริลักษณ์มวยไทยที่จังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด134 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 134.9 ลดไป 0.9 นะครับส่วนทางด้านแก้วกังวานวุฒิวีเคเขาใหญ่นะครับชั่งน้ำหนักได้ 134.9 ลดไป 0.9 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านแก้วกังวานวุฒิวีเคเขาใหญ่นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงไล่แขนแล้วก็มีศอกแล้วก็ผิวรวดเร็วฝีมือจัดจ้านครับเข้าก่อนออกตัวได้ก่อนไปก่อนแน่นอนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแก้วกังวานวุฒิวีเคเขาใหญ่นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านแก้วกังวานนะครับก็ไปเสมอกันทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปาจีนเมื่อที่ 9 มิถุนายน 2516 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปาจีนเมื่อที่ 20 กรกฎาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านแก้วกังวานวุฒิวีเคเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนนะครับก็เป็นมวยเข่าในอาชีพขวางหน้าดันแทงหลักเหลี่ยมดีแล้วก็ไล่แขนเก่งกอดรัดฟัดแหว่งเหวี่ยงดีแล้วก็บู๊ดุดันปอดใหญ่ปลายแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของเขานะครับก็ ไป เสมอกันกับทางด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่วันที่ 9 มิถุนายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดชนะคะแนนแก้วกังวาน VK เขาใหญ่เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือ ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกรองนะครับ ออกรองไปที่แก้วกังวานวุฒิวีเคเขาใหญ่นะครับ ผมมองว่าวันนี้เตรียมตัวมาดี หลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกม น่าจะสางแค้นได้สำเร็จนะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ผมออกรองไปที่ทางด้าน แก้วกังวานวุฒิวีเคเขาใหญ่นะครับ ลองแบบ 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มวยพักยก 168 นะครับ กดสมัครทักถามรายละเอียดได้เลยนะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ